ไปทั้งยวงค่ะสสพันธุ์ใหม่ก้าวก่ายศาลรัฐธรรมนูญล่าชื่อค้านยุบก้าวไกลพบความผิดสำเร็จแล้วถูกยื่นถอดถอนพ้นตำแหน่งค่ะ นายนิพิฏฐ์ค่ะได้โพสต์ข้อความบน Facebook นะบอกว่าเมื่อสวกลายพันธุ์อ่านข่าวสวกลุ่มหนึ่งนะเมื่อสวกลายพันธุ์อ่านข่าวสวกลุ่มหนึ่งเรียกตัวเองว่าเป็นสวพันธุ์ใหม่ล่ารายชื่อสวค้านยุบพรรคก้าวไกลผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับการทำหน้าที่ของสวเพียงแต่อยากเห็นแต่ละคนแต่ละฝ่ายในบ้านเมืองนี้นะคะต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างที่ควรจะเป็นนะคะบ้านเมืองจึงจะมีความปกติสุขใครผิดใครถูกก็ขอให้ศาลเนี่ยตัดสินไปตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายค่ะ คุณนิพิฏฐ์ค่ะยังบอกอีกว่าอยู่ๆท่านสวจะยื่นคัดค้านไม่ให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลนะผมก็เพียงแต่คิดว่าสวไม่รู้หน้าที่ของตัวเอง ผมแนะนำให้ไปดูรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดห้านะครับสวและก็สสต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งของตนกระทำการอันเป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อผลประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองนะไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมการล่ารายชื่อสวค้านศาลนั่นเป็นการก้าวก่ายการทำหน้าที่ของศาลนะผลของการก้าวก่ายก็คือต้องพ้นจากตำแหน่งมาตราหนึ่งหนึ่งหนึ่งวงเล็บเจ็ดค่ะจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ห้าสิงหาคมค่ะที่รัฐสภานางสาวนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภาได้กล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะนัดวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้นะคะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ข้อกังวลเฉพาะของคนไทยค่ะแต่เป็นข้อกังวลของนานาประเทศทั่วโลกไปแล้วนะที่ต่างออกแถลงการในเรื่องที่องค์กรต่างๆไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนสามารถจะมายุบพรรคการเมืองซึ่งมาจากประชาชนซึ่งเข้าใจว่าเป็นความกังวลของนานาประเทศที่อยู่ในกลไกของประชาธิปไตยและมองว่าเป็นเรื่องใหญ่นะซึ่งในส่วนของสวเองก็ต้องแสดงจุดยืนถึงเรื่องนี้ค่ะสวน่าจะมีการออกแถลงออกมานะโดยอยู่ระหว่างการพิจารณาร่างแถลงการก่อนจะนำเสนอในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่หกสิงหาคมค่ะซึ่งไม่ใช่สวพันธุ์ใหม่หรือว่าเพียงสวกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นภาพรวมของสวก็จะมีจุดยืนตรงนี้อย่างไรนะฮะก็เชิญชวนให้กลุ่มสวทุกคนที่ตระหนักในเรื่องของกลไกประชาธิปไตยมาร่วมกันลงชื่อตรงนี้ด้วยนะฮะส่วนรายละเอียดเนื้อหาของการแถลงการนั้นเนี่ยนะคะนางสาวนันทนาได้กล่าวว่าจะเป็นการแสดงความกังวลในเรื่องขององค์กรอิสระสามารถเข้ามากำหนดและเปลี่ยนแปลงเรื่องของทิศทางการเมืองไทยนะการที่องค์กรอิสระนะคะสามารถจะยุบสถาบันที่มาจากประชาชนที่ประชาชนเลือกมาจะมองในเรื่องของหลักการประชาธิปไตยที่เป็นอารยะนะคะต่อมาค่ะทางด้านของนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติค่ะอดีตสสพัทลุงนะคะได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ค่ะบอกว่าเมื่อสวกลายพันธุ์นะอ่านข่าวสวกลุ่มหนึ่งเรียกตัวเองว่าเป็นสวพันธุ์ใหม่ล่ารายชื่อสวค้านยุบพรรคก้าวไกล ผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับการทำหน้าที่ของสวนะฮะเพียงแต่อยากเห็นแต่ละคนแต่ละฝ่ายในบ้านเมืองนี้เนี่ยต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างที่ควรจะเป็นนะฮะบ้านเมืองจึงจะมีความปกติสุขนะฮะใครผิดใครถูกก็ให้ศาลตัดสินไปตามข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายนะฮะแต่อยู่ๆท่านสวเนี่ยจะมายื่นคัดค้านไม่ให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลผมก็เพียงคิดว่าสวไม่รู้หน้าที่ของตัวเองนะผมแนะนำให้ไปดูรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดห้านะครับสวและก็สสต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งของตนกระทำการอันเป็นการก้าวก่ายหรือว่าแทรกแซงเพื่อผลประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะคะซึ่งการล่ารายชื่อสวค้านศาลนั่นก็เป็นการก้าวก่ายการทำหน้าที่ของศาลนะคะผลการก้าวก่ายก็คือต้องพ้นจากตำแหน่งมาตราหนึ่งหนึ่งหนึ่งวงเล็บเจ็ดนะคะนี่ผมเตือนเอาบุญนะครับการกระทำของท่านไม่ได้เป็นสวพันธุ์ใหม่หรอกแต่เป็นสวกลายพันธุ์เสียมากกว่านะฮะช่วยไม่ได้นะครับถ้ามีนักร้องเกิดมาอ่านข้อความในโพสต์ผมและเห็นว่าการกระทำของท่านเป็นความผิดสำเร็จแล้วและยื่นถอดถอนท่านท่านก็ต้องพ้นจากตำแหน่งเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้นะฮะสำหรับการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภานะก็ได้แบ่งอำนาจอธิปไตยออกเป็นสามฝ่ายด้วยกันนะก็คือฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารและก็ฝ่ายตุลาการค่ะเพื่อเป็นการดุลอำนาจซึ่งกันและกันนะโดยฝ่ายนิติบัญญัติรวมถึงสวนั่นเองนะมีอำนาจหน้าที่ในการตรากฎหมายควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินการให้ความเห็นชอบนะส่วนฝ่ายบริหารก็มีอำนาจหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินและฝ่ายตุลาการก็มีอำนาจหน้าที่นะในการพิพากษาคดีซึ่งอำนาจทั้งสามค่ะก็เป็นเสมือนหนึ่งเบ้าหลอมนะให้การปกครองระบอบประชาธิปไตยดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ